เอาพลอยไปเรียกแม่มาไป
ผมต้องเปิดเพลง Happy Birthday ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
พี่อะต้องถือเค้กเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ถือนี่แหละ
ไม่พี่อะต้องถือเค้กเดี๋ยวผมถือกล้องให้
เออไม่เป็นไรหรอก แค่นี้แหละสบายสบายฮะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
พลอยพลอยพลอย
นี่
พลอยถือแล้วกัน เออ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ทำไมมันเบาจัง
เฮ้
เซอร์ไพรส์มากเลยจ้ะ
อ้าว
เอ้ อ้าวทำไมสามีหน้าตาเปลี่ยนไป
Happy birthday to you
To you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ลมแรงลมแรง ลมมันแรง
อ่ะพลอยรำก่อน ขออะไรอีก ขออีก 99,999 บาท
Huh?
เป่านะ มีเป่านะพลอยอย่าเป่านะ
เปิดไฟครับเปิดสาย
เปิดไฟเปิดสาย
เอาแบบมันรอแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้หน้าที่บริษัทเขาเป็นคนตัดแล้ว
ต้องเอาเงินออกก่อน
เอาเงินออกก่อนเหรอ
ใจเย็นลูกโถ
ไหนเงิน
เดี๋ยวสิ เงินรีบไปไหน
เงินนี่30,000เลยนะ
พอสายเปิดพัดลมพอสายเปิดพัดลม
เอ๊ะพลอยต้องเอาอันนี้ พลอยต้องเอาอันนี้ออก มันจะเกิดทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
อ่ะโอเค
เมื่อเช้าโอนให้ 99,999 แล้ว
9,999
แล้วก็พอตอนเย็นก็ขอคืน
ไป
เดี๋ยวมาดูเลย
มันเป็นเงาอ่ะ
เงานี่คือแบงค์20นะครับ
เหรอ
อร่อยไหมลูก
เธอลูกเอาโทรศัพท์มาถ่ายก่อนดิ
เออ ลืมเลยอ่ะพลอยมีถ่ายรูปก่อนลูก
เดี๋ยว หนูถ่ายกับแม่ลูกเดี๋ยวป้านี่ให้ไป โอเคครับผมมากครับผม
ขึ้น
บ้านกองน้ำไอ้ก่อนขึ้นจะ
เป็นครับอโนวันนี้
ก่อนขึ้นสะพานครับ
เป็นร้านมอไซค์
บรรยากาศ
ก่อนขึ้นจะเป็นร้านมอไซค์ถูกปะ
ได้เลยครับ ก่อนขึ้นสะพาน
ก่อนขึ้นสะพานนะจะเป็นร้านมอไซค์ปะ
เมื่อตอนเย็นก็ไอ้นี่ แล้วอ่ะ
โอ้19
ปรากฏว่าพลอยถ่ายมีสิลูก
บอกอาทิตย์นี้ไม่ได้กลับอาทิตย์หน้า ไม่รู้ได้กลับอีก
เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ
หาไอ้ตัวเล็กอะ
นี
ที่นี้ไม่ได้กลับเพราะรายงานตัว
่
วิทยารายงานตัว
จริงๆอะกลับทุกอาทิตย์เลยเหรอ
เข้าเรียนแล้วเหรอ
ก็รายงานตัวพรุ่งนี้ไงไม่งั้นหมอกลับชัยนาทแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงพี่ด้า
อันนี้
เรียนแล้วเรียนอนุบาลนะ
เข้าเลยไหม
เราห้ามให้ใครนะให้เราแล้วแต่ถ้าใครมาเอาเดี๋ยวเราตีมือเข้าใจไหม
ใช่ ไม่ถ้าเกิดใครมาเอาอย่าเราให้ไปเลยให้หมด
ไม่ได้
ถ่ายด้วยถ่ายเก็บ
อันเลย
เนี่ยนั่งนั่งจนตะตุ่มด้านน่ะกว่าจะได้มา
ดูในกล้องดู
แบงค์20เนี่ย
ท
ไปนั่งดู
นั่งจนตะตุ่มด้าน
ำไม
ไม่ไปนั่งดูว่า
นั่งเล่นไพ่นั่งเล่นไพ่
ไปนั่งดูจะเอาอะไรดีวะ
อ้าวลืมมาโบออกเหรอ
อันนี้แม่งแบงค์เยอะสุดเลยเอาเนี้ยตอนแรกจะเอาแบบดึงมันไม่มีไง เราก็ไม่กล้าเพราะว่า
นี่ไงดึงดึง
มันต้องเอาเงินฝากเอาไว้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
มันดึงออกมา
ใส่ในนี้
เสี่ยงเหมือนกันนะ ให้ไป10ดึงออกมา9 อย่างเงี้ย
ป้าถือกล้อง
<laughs> ช็อกเลย
ไม่หรอกเขาก็
ป้าดึงถือให้หน่อยหนูจะกินเค้ก
โอเค
ชื่อเสียงเขา
เราจะมาหั่นเค้กกันครับ
ครับวันนี้ครับ
ดูก่อนดูก่อน
มีแต่ลูกค้าโทรมาถามร้านเปิดยังเนี่ย
อันนี้อ่านว่าอะไร
แม่ภูมิที่ดูก่อน
แสดงว่าเห็นร้านอื่นเริ่มเปิดแล้ว
อืมมีแต่ลูกค้าโทรมาไง
อันนี้กี่บาท
1,100
1,000
ดูหน้าดิเศร้าเลย
เอาเลย ไม่เอา
ก็ให้หนูรู้ว่าลูก
ตัง 1,100เศร้าเลยแล้ว ทำไมบอยไผ่มีมุกเยอะจังแปลกจัง